ข้อต่อไปครับ สิบแปดจุดเจ็ดสอง บวก สี่จุดหนึ่ง มีจำนวนเลขนัยสำคัญเท่ากับตัวเลขในข้อใด อ่ะ ข้อนี้เป็นหัวข้อที่สองที่พี่ต้องการที่จะเน้นมากขึ้น คือบวกลบคูณหารเลขนัยสำคัญใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการกันเลย หลักการเนี่ยครับ อ่า เราอาจจะต้องรู้ความหมายของเลขนัยสำคัญก่อน เลขนัยสำคัญเนี่ย ที่จริงจากข้อที่แล้วน้องอาจจะได้รู้แล้วแหละว่าเลขนัยสำคัญคืออะไร เลขนัยสำคัญเนี่ยครับก็คือเลข ที่ได้ จากการวัด ก็คือเลขที่ได้จากการ ดูสเกลที่ละเอียดที่สุดแล้วก็ประมาณค่าไปอีกไปอีกหนึ่งตำแหน่งอ่ะนั่นเนี่ยคือเลขนัยสำคัญ หลักการก็ถ้าเราเอาเลขนัยสำคัญมา operation กัน operation พื้นฐานก็มี ก็ก็มีสอง สองแบบใหญ่ๆ คือบวกลบแล้วก็คูณหารใช่ไหมครับอ่า จะมาหัวข้อที่หนึ่งก่อนก็คือบวกลบ บวกลบเนี่ยครับเราจะใช้ จุดทศนิยมเป็นหลัก คือ คำตอบเนี่ย จะ ต้อง มี จำนวน จุดทศนิยม เท่ากับ ทศนิยม ที่หยาบที่สุด ของตัวตั้ง เช่น อ่าเช่นนะครับอ่า สี่จุด แปดเก้าสอง บวกกับ หนึ่งจุดเจ็ด อย่างเงี้ย เราก็ตั้งมาบวกกันครับ สี่จุดแปดเก้าสอง บวก หนึ่งจุดเจ็ด ก็ได้ หกจุดเก้าสอง ใช่ไหมแต่คำตอบต้องมีจุดทศนิยมหยาบที่สุด เท่ากับจำนวนจุดทศนิยมที่หยาบที่สุดของตัวตั้งคือทศนิยมมีได้แค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นดังนั้นเราต้องปัดขึ้นครับเป็น หกจุดหก เลย นี่ก็คือตัวอย่างโอเคนะ อ่า การลบก็ทำนองเดียวกันครับถ้าพี่สม ถ้าพี่สมมุติตัวอย่างเดิม สี่จุดแปดเก้าสอง แต่จากบวกพี่เปลี่ยนเป็นลบ สามจุดหนึ่งเก้าสอง พี่ก็ต้องแปลงให้จุดจุดทศนิยมของผลลัพธ์เนี่ยเป็นเท่ากับจำนวนจุดทศนิยมที่หยาบที่สุดของตัวตั้งก็คือปัดเก้าขึ้นไปเป็น สามจุดสอง นั่นเอง โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรครับการบวกลบ อ่า มาดูต่อไปครับ ก็คืออันที่สอง การคูณหาร เลขนัยสำคัญ หลักของมันก็คือใช้ จำนวนตัวเลข นัยสำคัญ เป็นหลัก พูดง่ายๆก็คือครับ คำตอบ หรือผลลัพธ์เนี่ย จะ มีจำนวน เลข นัยสำคัญ เท่ากับ เลขนัยสำคัญ ที่ น้อย สุด ของ ตัว ตั้ง ยกตัวอย่างครับ หนึ่งจุดสองสามสี่ห้า คูณกับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ เนี่ย แล้วก็เอามาตั้งคูณกัน ถ้าน้องคูณแล้วเนี่ยครับคำตอบเนี่ยจะได้ อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า อย่างเงี้ย แต่ตอบ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า เนี่ยไม่ได้ เพราะหลักของเราคือ เลขนัยสำคัญของคำตอบเนี่ยจำนวนของมันเนี่ยครับต้องเท่ากับ เลขนัยสำคัญของที่น้อยที่สุดของตัวตั้ง เราก็ต้องมาดูครับตัวตั้งมีเท่าไหร่บ้าง อ่ะ มาดูกัน อันเนี้ยมี ห้าตัว อันเนี้ยมีสามตัว ส่วนตัวเนี้ย มีห้าตัว ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องทำให้เป็นสามตัวก่อน เพราะต้องน้อยที่สุดใช่ป่ะ เมื่อเทียบกับตัวตั้ง ก็ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ก็คือปัดห้า ปัดห้าขึ้นไป ก็เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสอง โอเคนะครับ อ่านี่คือหลักคูณหาร สรุปบวกลบใช้จุดใช้จุดทศนิยมเป็นหลัก คำตอบต้องมีจำนวนจุดทศนิยมเท่ากับทศนิยมที่หยาบที่สุดของตัวตั้ง และคูณหาร ใช้จำนวนตัวเลขนัยสำคัญเป็นหลัก คำตอบจะมีจำนวนเลขนัยสำคัญเท่ากับเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดของตัวตั้ง โอเคนะ อ่ะ เสริมเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูข้อสอบกัน สิบแปดจุดเจ็ดสอง บวก สี่จุดหนึ่ง อ่ะ ง่ายเลยใช่ไหมครับ สิบแปดจุดเจ็ดสอง บวก สี่จุดหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสองจุดแปดสอง แต่ เป็นการบวกลบใช่ไหมครับ ดังนั้นผลลัพธ์เนี่ยจุดจุดทศนิยมเนี่ยต้องมีจำนวน จำนวนอ่าหลักทศนิยมเนี่ยครับต้องมีเท่ากับ ตัวที่น้อยที่สุดของตัวตั้งใช่ไหมก็คือตัวนี้มีแค่หนึ่งตำแหน่งใช่ป่ะ ดังนั้นเราปัดครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นสองใช่ป่ะสองปัดลงถูกไหมครับเพราะมันไม่ถึงห้าก็ได้ ยี่สิบสองจุดแปด แสดงว่ามีเลขนัยสำคัญสามตัว เราก็มาเช็คช้อยครับว่าตัวไหนมีสามตัวเนี่ยก็ถูกใช่ป่ะ อ่าอย่างเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวครับ หนึ่งตัวเท่านั้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย มันคือห้าคูณสิบกำลังลบสาม นั่นเองใช่ป่ะมีหนึ่งตัวตัวที่เขาต้องการเน้นคือห้าตัวสุดท้ายแค่ตัวเดียว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ข้างหน้าไม่สำคัญโอเคนะ แปดสิบแปดจุดแปดแปด มีสี่ตัว สองร้อยหกสิบจุดศูนย์ศูนย์ มีกี่ตัวครับ อ่าอย่าโดนหลอกอย่างเงี้ยมีห้าตัว พอเขาต้องการเน้นข้าง ข้างหลังอีกสองตำแหน่งเลยครับว่ามันคือ สองร้อยหกสิบเป๊ะๆไม่มีบิดเบือนแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นสองตัวข้างหลังเนี่ยก็เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันก็มีห้าตัวอ่ะอันที่สี่ลบ สามจุดหกเจ็ด ถึงจะเป็นจำนวนลบก็ไม่เกี่ยวก็มีหนึ่ง สอง สาม สามตัวครับ ดังนั้นคำตอบคือข้อสี่นั่นเอง อ่า ก็ไม่มีอะไรครับข้อนี้เป็นการบวกลบเลขนัยสำคัญธรรมดาก็รู้หลักทำได้ จบ ชิวๆครับอ่าเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลย